อะไรจะปังขนาดนั้นนะคะ แบมแบมค่ะมาถึงเมืองไทยปุ๊บนะคะ ก็สามารถที่จะกวาดรางวัลไปถึง สอง รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นคือรางวัล Black Melody นะคะ จากงานประกาศรางวัล Line Melody Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแบมแบมด้วยนะคะ คุณผู้ชม
น้องแบมแบมกับเพลง Ribbon
เลยครับผม อ่าก็เลยนะวันนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่อ่าดาวน์โหลด Line Melody นะครับผมเพลง Ribbon จนได้รับรางวัล Black Melody ในรอบนี้นะครับผมแล้วก็
และเพลง Ribbon ของแบมแบมค่ะ ได้รับรางวัล Melody of the Year นะคะ จากงานประกาศรางวัล Line Melody Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า มาดูช่วงรีวิวอาหารไทยของแบมแบมนะคะสามทุ่มสิบเก้าค่ะ แบมแบมโพสต์ทวิตเตอร์ด้วยเมนูกุ้งเต้นค่ะ คุณผู้ชมที่บอกเลยว่าน่าอร่อยจริงๆนะคะทำเอาอากาเซ่ค่ะ น้ำลายไหลไปตามๆกันค่ะ คุณผู้ชมเนื่องจากว่าอยากจะลองชิมบ้างนะคะ ย้ำกันสักนิดนึงนะคะ กับงานโมโน ทเวนตี้ไนน์ พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เวลาขึ้นแสดงบนเวทีของแบมแบมนะคะ ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีใหม่นะคะ แบมแบมค่ะจะขึ้นเวทีเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะคะ ไปดูทางฝั่งของ Jackson Wang ค่ะ กับ Fendi Winter Sport Collection X Jackson Wang ค่ะ คอลเลกชันกีฬาฤดูหนาว Fendi X Jackson Wang นะคะ คุณผู้ชมที่แจ็คสันมาลุคนี้ก็บอกเลยว่า cool มากนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคุณชอบใจค่ะ ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ